สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋าจะพามาชมนะคะกับรถ Isuzu D-Max 4 ประตูนะคะ เป็นรถปี 2016 ซึ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลย เป็นตัว 1.9 ตัว Z นะคะ เกียร์แมนนวล นะคะ เป็นตัว Highlander นะคะคันนี้จัดส่งมาให้เรียบร้อย แล้วก็ได้สีขาวมุก FC ท่านไหนแล้วต้องการอยู่นะคะกับรถคันนี้ราคาค่าตัวเพียง 525,000 บาท ซึ่งลูกค้าเนี่ยจะได้ราคาและเลขไมล์เพียง 120,000 กิโลเมตรนะคะ ซึ่งเป็นไมล์แท้ไมล์เดิม คุณลูกค้าได้ไป ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ กับรถสภาพเดิมๆ สวยๆ แบบนี้ สเปคของเขานะคะบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากนะคะ แล้วก็ได้ตัว 1.9Z ขายดีซื้อง่ายขายคล่องนะคะ ได้ไปเอาไปใช้งานยาวๆ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้ว เพราะว่ารถบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมทั้งคัน ที่สำคัญเราคัดเกรดมาให้อย่างดีนะคะ FC น้องจ๊ะจ๋าห้ามพลาดเลยวันนี้เอามาเสิร์ฟแล้วนะคะ เพราะว่าเคยโทรหาแล้วบอกว่าซื้อไม่ทันนะคะ ขายไปไวตลอดเลย วันนี้น้องจ๊ะจ๋าก็รีบมารีวิวให้ชมกันอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ สเปคคันนี้ของเขานะคะ มาพร้อมไฟตาลูกแก้ว แล้วก็ไฟ Daytime Running นะคะ พร้อมไฟตัดหมอกใส่กรอบโครเมียม กระจังด้านหน้าโครเมียมสวยๆเลยนะคะสำหรับของเขา ส่วนทะเบียนนี้นะคะ เป็นทะเบียนเดิมมาจากเจ้าของเดิมจังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นรถบ้านนะคะ เป็นรถบ้านแน่นอนคันนี้เดิมๆเลยนะคะ แล้วเป็นรถเจ้าของเดิมใช้มือเดียวนะคะ ปี 16 รถใช้มือเดียว สังเกตจากตัวสีนะคะ เป็นสีเดิมๆเลยนะคะ มองมุมจาก 45 องศานะคะ เดี๋ยวเราจะมาพาชมสเปคในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ แม็กคันนี้นะคะได้แม็กนะคะ 6 แฉก เป็นแม็กสีดำนะคะ ขอบสีเงินเมทัลลิก ส่วนขอบยางนะคะ มาพร้อม R18 หน้ายาง 265/60 ยางปี 2019 นะคะ ดอกยางเหลือๆ ใต้ซุ้มล้อนะคะ คุณลูกค้าดูจากสเปคของเขานะคะ คือรอยสีแต้มมาร์กจากโรงงานยังอยู่นะคะ รถวิ่งอยู่จังหวัดชลบุรีนะคะ รถวัยรุ่นสร้างตัวนะคะ สภาพเดิมรถไม่ช้ำนะคะ ในส่วนของตัวของเขาเนี่ยนะคะ ปี 2016 ตัว 1.9Z คันนี้ จะเป็นปรับไฟฟ้าแต่ว่า ยังไม่ได้พับไฟฟ้านะคะจะยังเป็นแบบพับมือนะคะลักษณะแบบนี้อยู่นะ เพราะว่าเป็นโฉมปี 2016 นะคะถ้าเป็นตัว ZP ขึ้นมาถึงจะเป็นแบบพับไฟฟ้านั่นเอง ในส่วนของตัวคิ้วซุ้มล้อไม่ใช่คิ้วซุ้มล้อคิ้วประตูติดมาให้แล้วนะคะเดิมๆเลยนะคะฟิล์มขนาด 40 รอบคันโลโก้กระจกทุกบานอยู่ชัดเจนที่เปิดโครเมียมใส่กันรอยมาให้ด้วยนะคะเรียบร้อยโลโก้ด้านข้างคำว่า Highlander ที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวนะคะจะพยายาม present แล้วก็ให้เห็นความเดิมของ body รถทั้งภายนอกภายในนะคะสภาพสวยๆเกรด A เดิมๆนะคะใส่แม็กมาให้เรียบร้อยถ้าน้องจ๊ะจ๋าสปาให้อีกหนึ่งรอบนะคะรับรองคุณลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอน นะคะในส่วนตัวของด้านหลังเหมือนกันนะคะตัวล้อเนี่ยสังเกตจากล้อแม็กจะไม่มีรอยขูดเลยนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ FC น้องจ๊ะจ๋านะคะ เดิมมากนะคะตัวนี้ยังเป็นดิสหน้าดำหลังนะคะแล้วก็ตรงใต้แคสซี่นะคะโฉมนี้ ตัวนี้สินะคะเจ้าของเดิมเขาติดพลาสติกหรือว่าตัวไฟเบอร์กันแคสซีมานะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะของเรานะคะเดิมแน่นอนนะคะรวมไปถึงภายนอกภายในเครื่องยนต์นะคะ จากสภาพรอบตัวรถนะคะคันนี้ราคา 525,000 บาทคุณลูกค้าได้รถปี 2015ขออภัยค่ะปี 2016 นะคะ ด้านท้ายรถบอดี้เดิมนะคะ สภาพสวยคุ้มค่าเพราะว่ารถสวยจริงๆแล้วก็ที่สำคัญใครอยากได้นะคะอย่าคิดนานเพราะว่า เราขายค่อนข้างมาไวไปไวแล้วเซลล์เยอะนะคะ FC น้องจ๊ะจ๋าที่ติดตามมานานนะคะน้องจ๋าก็อยากได้ให้ลูกค้านะคะได้สิ่งที่ดีนะคะ ไฟท้ายนะคะของเขาเนี่ยจะเป็นของความเดิมๆสวยๆใหม่ๆเลยนะคะเน้นความเดิมเท่านั้นนะคะมาพร้อมโลโก้เลย Isuzu D-Max กันชนท้ายอยู่สภาพเดิมนะคะ ทะเบียนนี้นะคะชลบุรีน้องจ๊ะจ๋าแจ้งไว้ก่อนว่ารอโอนย้ายนะคะมาเป็นทะเบียนกรุงเทพ รอโอนย้ายมาเป็นทะเบียนกรุงเทพนะคะคันนี้นะคะจะได้ทะเบียนใหม่ไปนั่นเอง ในส่วนตัวของด้านท้ายนะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวเปิดฝาท้ายโครเมียมกล้องมองถอยหลัง liner นะคะโลโก้อีซูชัดเจนนะคะสภาพ liner มีฝุ่นหน่อยนึงนะคะเดี๋ยวรอสปาให้แต่ให้ท่านผู้ชมเห็นนะคะความสวยนะคะก็คือสภาพเนี่ยมันจะเป็นของเดิมจากโรงงานเลยนะคะนี่นะคะ ชัดๆรถไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำแน่นอนนะคะให้ลูกค้าเห็นความเดิมก็คือรถเนี่ยไม่ได้บรรทุกหนักนะคะเป็นรถบ้านที่ไม่ได้ไปใช้งานหนักเลยนะคะก็เหมือนไปวิ่งธรรมดาปกติใช้งานได้ถูกปกติทั่วไปเลยนะคะ โครงสร้างของเดิมนะคะ สเปคของเขาเนี่ยตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัว ฝาท้ายเดิมนะคะน็อตคมๆทุกเหลี่ยมเลยนะคะรถจะไม่มีรอยแกะรอยถอด นะคะ FC นะคะที่มีรายได้อยู่ที่ 20,000 บาทนะคะ สามารถเช่าซื้อคนเดียวได้โดยไม่ต้องค้ำนะคะ แล้วก็มาขอดอกเบี้ยพิเศษได้นะคะสำหรับลูกค้า มีประวัติเครดิตดีนะคะ หรือไม่มีประวัติเครดิต ก็สามารถเช่าซื้อฟรีดาวน์ได้นะคะ ถ้าลูกค้าถามว่าแล้วถ้ารายได้ไม่ถึง 20,000 และจะทำยังไง รายได้ไม่ถึง 20,000 ทำยังไงน้องจ๊ะจ๋านะคะ ก็หาภรรยาสามีคุณพ่อคุณแม่นะคะ มาร่วมรายได้ได้นะคะ หรือว่าบุตรลูกบุตรหลานบุตรลูกนะคะ คนที่ร่วมสายเลือดนะคะ มาร่วมรายได้กันได้นะคะ เพื่อให้เป็น 2 เท่าของค่างวด คันนี้ถ้าฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ที่ 10,000 บาทเท่านั้นนะคะ FC น้องจ๊ะจ๋าต้องรีบคว้าไว้เลยนะคะ รีบคว้าไว้เลยนะคะ น้องจ๊ะจ๋าจะพาดูนะคะมาดูใต้ซุ้มล้อกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะท่อเดิมแหนบเดิมนะคะล้ออะไหล่ครบ ช่วงล่างนี่เหมือนเดิมนะคะ ทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมทั้งหมดเลยนะคะ ท่อพักนะคะท่อเสียอยู่ครบเดิมทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าสนใจนะคะสามารถโทรมาจองล็อกรถกับน้องจ๊ะจ๋าได้ที่เพชรยนต์นะคะ โทรมาจองล็อกรถไว้ก่อนเพื่อเอาสิทธิ์ของตัวเองนะคะ เพื่อเอาสิทธิ์ของตัวเองที่จะได้เป็นเจ้าของรถคันนี้นะคะ ออกง่ายนะคะ ออกง่าย น้องจ๊ะจ๋าบอกเลยว่าออกง่าย น้องจ๊ะจ๋าดันทุกเคสนะคะ ในส่วนของตัวแผงประตูนะคะ ตัวนี้เป็นแผงประตู standard โรงงานเดิมๆเลยของเขาจะคุมโทนสีดำนะคะ รอยเม็ดอาร์คทุกอย่างจะอยู่ครบทั้งหมดนะคะ เลือกรถมือสองดูดีๆนะคะ ดูดีๆเลยนะคะ คุณจะเอารถเกรด A คุณจะเอารถเกรด B เกรด C นะคะ ดูจากสภาพรถ ดูจากคุณภาพรถนะคะ สภาพใหม่ปีเท่าไหร่ไม่แท้หรือไม่ นะคะ เช็คตรวจสอบได้หมดเลยนะคะ คุณลูกค้าจะซื้อรถทั้งทีก็ต้องซื้อดีๆไปเลยนะคะไหนไหนก็ได้ผ่อนแล้วนะคะ เน้นขายรถสภาพเดิมเท่านั้นนะคะ น้องจ๊ะจ๋าแจ้งลูกค้าไว้ในคลิปเลย ขายความตรงไปตรงมาชัดเจนนะคะ ไม่หลอกลวงลูกค้าแน่นอน ในส่วนตัวของพวงมาลัยตัวนี้นะคะ เป็นปี 2016 ถึงจะเป็นตัว Z นะคะ หรือว่าเป็นตัวท็อปเนาะก็ยังไม่ให้พวงมาลัย multi มานะคะ น้องจ๋าแจ้งไว้ก่อนชัดเจนนะคะ กุญแจเป็นลักษณะแบบไข นะคะ แต่ว่าให้กล้องถอยหลังมาพร้อมจอเน นะคะ พร้อมจอเนนะคะ ให้แอร์เป็นแอร์แบบอนาล็อกนะคะ เป็นแอร์แบบปรับมืออยู่เนาะส่วนเกียร์นะคะ รุ่นนี้เป็นแบบ 6 speed นะคะ เป็นแบบ6 speed เกียร์ manual คุณลูกค้าสังเกตความเดิมนะคะของเบาะตัวนี้นะ เบาะของเขานะคะจะได้เป็นเบาะหนังสีดำตัว standard จากป้ายแดงโรงงาน นะคะเป็นเบาะหนังหุ้มด้วยหนังได้เดินได้ตะเข็บสีดำนะคะสภาพเบาะไม่ชำรุดไม่ช้ำนะคะคุณลูกค้าดูชัดๆเลยวัสดุอุปกรณ์ต่างๆพร้อมใช้งานได้ทั้งหมดขอคน พร้อมนะคะขอคนที่พร้อมจัดไฟแนนซ์เลยเนาะ จองเข้ามาได้เลยใครที่พร้อมจัดไฟแนนซ์แล้วชอบเพราะว่าเป็นสเปครถที่ราคาไม่ได้แรงมากแล้วได้ตัว Z 1.9 นะคะโฉมนี้นะคะน้องจ๊ะจ๋าบอกเลยว่าปีที่แล้วขายดีมากนะคะมาเท่าไหร่ไม่พอขาย ในส่วนตัวของด้านหลังนะคะของเขานะคะส่วนตัวด้านหลังของเขานะคะก็คุมโทนสีดำทั้งหมดเช่นกันและที่สำคัญก็คือรถเนี่ยสภาพไม่ช้ำอ้าวงงเลย ทำไมด้านหลังเป็นเบาะผ้าล่ะคะน้องจ๊ะจ๋าแสดงว่าเจ้าของเขา ติดแค่ให้สั่งให้แค่ติดเบาะหนังมาแต่ไม่เป็นไร ในเมื่อเบาะข้างหน้ามันเป็นเบาะหนัง จะเอาเบาะหนังข้างหลังน้องจ๊ะจ๋าหุ้มให้เลยโอเคเป็นโปรโมชั่นของคันนี้เลยนะคะ โอ้โหทำมาได้ยังไงครึ่งนึง <laughs> เอาอย่างนี้นะคะ FC คนไหนจะเอาเบาะหนังน้องก็จะแถมให้เลยคลิปนี้น้องก็จะแถมหุ้มเบาะหนังให้เลยให้เหมือนคันด้านหน้าเลยนะคะให้เหมือนคันด้านหน้าเลยนะคะทำไมเจ้าของเดิมเขาให้ทางป้ายแดงติดเฉพาะเบาะหนังด้านหน้ามาอย่างเดียวนะคะหรือว่าเป็นความต้องการของเจ้าของเดิมแต่หาน้องจ๊ะจ๋าบอกว่าพี่ต้องการให้เป็นเหมือนกันเดิมทั้งหมดเอาอย่างนี้ใจซื้อใจไปเลยใครจบคันนี้น้องจ๊ะจ๋า แถมเบาะหนังข้างหลังให้ไม่ต้อง คิดอะไรเพิ่มเติมนะคะไม่ต้องเสียดายนะคะหรือใครต้องการไปแบบนี้เลยก็ให้ไปเลยนะคะขายไม่เอาค่าคอมเลยนะคะขายเอาหน้าอย่างเดียวเลยชั่วโมงนี้นะคะขายเอาหน้ากันไปเลยนะคะ ในส่วนของเบาะ ไม่ใช่เบาะสีพรมนะคะก็เป็นพลาสติกผ้ายางนะคะพลาสติกผ้ายางทั้งรอบคันแล้วเนาะ ให้ดูความเดิมจุดต่อมาก็คือในส่วนตัวของ ตัวน็อตนะคะตัวน็อตเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์คต่างๆนะคะอยู่ครบเดิมทั้งหมดนะคะเรื่องความเดิมนะคะเชื่อมั่นน้องจ๊ะจ๋าได้เลย รีวิวตามความจริงรีวิวตามความตรงไปตรงมานะคะไม่หลอกลวงผู้บริโภคไม่หลอกลวงลูกค้าแน่นอนเพราะว่าจ๊ะจ๋าไม่ได้ทำอาชีพนี้แค่วันสองวันจ๊ะจ๋าทำอาชีพขายรถนะคะอีกนานต่อหลายปีเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะไม่เอานะคะอาชีพตัวเองไปเสี่ยงกับเรื่องเล็กๆน้อยๆแน่นอนนะคะมีความจริงใจให้คุณลูกค้าเท่านั้นทุกท่านทุกๆเคสนะคะขายความตรงไปตรงมาเลยนะคะเชื่อว่าลูกค้านะคะหลายๆท่านก็ไม่อยากโดนหลอกเพราะฉะนั้นนะคะจ๊ะจ๋าก็ไม่หลอกลูกค้าแน่นอน นะคะสภาพรถมายังไงน้องจ๊ะจ๋าขายให้แบบนั้น คุณลูกค้าดูจากความเดิมของรถนะคะ เสียงปิดประตูไม่ตกนะคะดูง่ายๆเลยนะคะลูกค้า น้องจ๊ะจ๋ารีวิวชัดเจนมากนะคะสีรถนี่ก็สีเดิมนะคะด้วยบริษัทเพชรยนต์นะคะเป็นบริษัทขนาดใหญ่แล้วเป็นอันดับหนึ่งในประเทศ น้องจ๊ะจ๋าก็เชื่อมั่นในแบรนด์ของจ๊ะจ๋าเนาะเพชรยนต์เนี่ยนะคะในการรีวิวจ๊ะจ๋าก็ต้องมั่นใจนะคะในผลิตภัณฑ์ของบริษัทเพชรยนต์เช่นกัน เรามาชมในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ เดิมๆไม่ 120,000 กิโล รถปี 16 ผ่านการใช้งานปีนี้ปี 2023 16 17 18 19 20 21 22 23 รถ 7 ปี เฉลี่ยวิ่งปีละหมื่นโลเท่านั้นหมื่นนิดๆนะคะ สภาพรถกริบสวยขนาดนี้ น้องจ๊ะจ๋าเชื่อว่าหลายคนอาจจะถูกใจนะคะถูกใจเลยซื้อรถมือ2เกรด A นะคะไม่ได้ซื้อรถมือ2ตัดต่อ ไม่ได้ซื้อรถมือ2พลิกคว่ำไม่ได้ซื้อรถมือ2ชนหนักมาเป็นรถมือ2ปีใหม่สภาพดีสภาพเกรด A ราคาประมาณนี้ถือว่าสมเหตุแล้วก็สมกับบอดี้ของตัวรถนะคะไปชมเครื่องยนต์กันเลยนะคะสภาพเป็นยังไงนะคะน้องจ๋าพาไปชม มาชมในส่วนของเครื่องยนต์นะคะเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่อง 1.9 นะคะ FC ทุกท่านนะ ไม่ 120,000ก็ถือว่าวิ่งปกตินะคะเราซื้อรถมือสองเนาะจะให้มันไม่น้อยก็ให้ไม่น้อยได้ถ้ากอนะคะแต่คันนี้ไม่ได้กอนะคะ ถ้าคันไหนไม่น้อยมามันก็ออกไวเนาะจ๊ะจ๋าก็พูดตามความจริงเลยเอาแบบว่าไม่ใช่แค่อยากจะขายอย่างเดียวนะคะเอาใจเขามาใส่ใจเราเนาะ ฝาน็อตกระโปรงเดิมนะคะ รถเดิมไม่มีพ่นสีไม่มีโป๊สีนะคะ รอยสีแต้มมาร์กจากโรงงานอยู่ครบทั้งหมดเลยนะคะรีวิวให้เห็นชัดๆขนาดนี้นะคะคุณลูกค้าพอจะเชื่อมั่นได้หรือยังนะคะ มองหารถมือสองหนึ่งคันอยากได้เอาไปใช้ในครอบครัวแต่ยังตัดสินใจไม่ได้กลัวโดนหลอกติดตามน้องจ๊ะจ๋ามานานแล้วยังไม่ตัดสินใจสักทีแต่พอเจอคันนี้ถูกชะตามากเลยนะคะ น้องจ๊ะจ๋าก็รีวิวให้ดูทุกซอกทุกมุมนะคะว่ารถของเรามันเดิมนะคะ รถของเรามันเดิมนะคะไม่ได้พูดให้ตัวเองดูดีนะคะผู้ลูกค้าเพราะว่าไม่มีประโยชน์นะคะ ขายความจริงใจเลยนะคะความตรงไปตรงมาเลยนะคะ นี่ค่ะ ชัดๆสวยๆเลยค่ะหน้าเดิมสีรอยแต้มมาจากโรงงานยังอยู่นะคะคนที่เคยทำงานเป็น QC หรือเป็นคนเคยทำงานในประกอบอะไรรถยนต์เนี่ย เขาจะดูออก นะคะเขาจะดูออกเลยนะคะก็คือว่าสีรอยแต้มมาจากโรงงานผ่านการ QC มาก็คืออะไรคือผ่านการตรวจสอบมา คานยึดหม้อน้ำนะคะคานยึดหม้อน้ำเนี่ยอยู่คลิปล็อกอยู่ตรงไม่มีรอยตัดไม่มีรอยแก้ไขไม่มีรอยเชื่อม ของเดิมเลยนะคะนี่เลย สีรอยแต้มมาร์กยังอยู่จุดเดิมเลย รวมไปถึงน็อตจุดนี้ เดิมทั้งหมด นะคะ คุณลูกค้า นี่เดิมเดิมกว่านี้ก็คือป้ายแดงนะคะ แต่เราไม่ได้ขายป้ายแดงนะคะจ๊ะจ๋าขายมือสอง แล้วก็ราคาสมเหตุสมผลกับสภาพรถที่จ๊ะจ๋าจะนำเสนอให้ลูกค้าดูวันนี้ คานด้านหน้านะคะ เดิมๆเลยนะคะ คานด้านหน้าเนี่ยน็อตเนี่ยเดิมเลย นะคะ วงกลมไม่มีบิดมีเบี้ยวนะคะ เดิมนะคะน็อตยังใหม่กริบอยู่เลยนี่ 8A เบอร์นะคะ พูดมานะคะจ๊ะจ๋าก็ยังเคยทำเลยนะคะ ผลิตชิ้นส่วน EDMAX นะคะ โรงงานอยู่ลาดกระบังนะคะ นี่เลยนะคะ นี่ ชัดๆเลย story ที่มาที่ไปจ๊ะจ๋าตอบได้หมดเลยนะคะ รถคันนี้เจ้าของเดิมมาจากจังหวัดชลบุรีและเป็นรถบ้าน นะคะ ขอคนพร้อมเลยนะคะ คันนี้ขอคนพร้อมเลย พร้อมจอง พร้อมจัดไฟแนนซ์ พร้อมรับรถ พร้อมเป็นเจ้าของคันนี้ ราคา 525,000 บาท น้องจ๊ะจ๋ารีวิวตามความจริง รีวิวความจริงใจไปเลย นะคะ ไม่มีอะไรที่จะมา make ไม่มีอะไรที่จะมาทำให้ดูดีนะคะ ขายความจริง ขายความตรงไปตรงมาเลยนะคะ ขอคนอยากได้รถสภาพเกรด A เท่านั้นนะคะ แล้วใส่แม็กให้เรียบร้อยขอบ 18 นะคะ 6 แฉก ยางปี 19 ราคานี้พร้อมจบ โทรหาน้องจ๊ะจ๋าเลยเบอร์ 094-298-7766 เบอร์นี้ฟรีดาวได้นะคะ จะฟรีดาวนะคะ โทรมาถามเงื่อนไขจะเอาดอกเบี้ยพิเศษต้องทำยังไง หรือใครจะซื้อสดนะคะ คันนี้บอกว่าชอบมากจะเอาไปต่อยอด จะเอาไปทำต่อ ไม่ต้องไปใส่แม็กแล้วนะคะ ได้ตัวยกสูงด้วยนะคะ เอาไปเลย คันนี้ราคา 525,000 บาท ได้ปี 16 เกียร์แมนนวลตัวยกสูงสีขาวมุก วันนี้จ๊ะจ๋าเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนให้จ๊ะจ๋าด้วย และที่สำคัญนะคะ วันนี้รีวิวผิดพลาดประการใดทำให้ลูกค้าไม่พอใจตรงไหน น้องจ๊ะจ๋าขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เพราะว่า ช่องจ๊ะจ๋ารีวิวตามความจริงและตรงไปตรงมาเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ